เรามาเปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียมให้กับเจ้า Soluna Vios กันเถอะนี่คือร้านหม้อน้ำเก่าแก่นะครับ ร้านสมชายหม้อน้ำที่จังหวัดยโสธรนะครับ
นี่ครับ นี่คือจุดที่รั่วครับ คอหม้อน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คุณน้าช่างกำลังถอดหม้อน้ำเพื่อจะไปเทสทดสอบว่ามีปัญหารั่วซึมหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าหม้อน้ำที่ซื้อมานั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แล้วก็คุณน้ากำลังถอดคานหม้อน้ำนะครับ เพื่อจะเอาของเดิมที่หมดสภาพแล้วนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ อันนี้คือรื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มอเตอร์ไม่มีปัญหาครับ ก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะฮะตามงบนะฮะ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาใส่กลับไปตรงรถเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เทน้ำยาหม้อน้ำนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องเรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยของรถว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ารถเติมแล้วรถมีปัญหาอะไรไหมนะฮะ ก็นี่แหละครับ อันนี้คือข้อดีของน้ำยา coolant นะครับ ผมจะใส่เป็น coolant ตลอดนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่ติดรับชมนะฮะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ